อยากโดนช้อนแกงว่ะ
PJY Gamer เสนอตอนลิงวัดหนังกับจุดจบของเบลดัมสายวาร์ปให้เสียบสหายโดย ลำโพง
お前はもう死んでいる。何？
แบทแมนมาหากันมา
เฮ้ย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 เอาสักครึ่งหลอด เอาสักครึ่งหลอดเอาสักครึ่งหลอดเอาสักครึ่งหลอด
ได้ปะได้ปะ
เอาสักหมดหลอดเลยแล้วกัน เออว่ะ ถ้าเก็บแบทแมนนี่คือแบบต้องตั้งชื่อแบบวัยรุ่นก็อตแฮมแล้วนะ
<laughs>
เออ
เนี่ยโคตรเท่เลย
ต้องตั้ง วัยรุ่นก็อตแฮมแล้วนะ มันจะมาวัยรุ่นอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะต้องวัยรุ่นก็อตแฮมแล้วว่ะ แบทแมนโนหนึ่งอ่ะ
โคตรเท่เลยว่ะ
เออเท่ว่ะไอ้เหี้ยวัยรุ่นก็อตแฮมแล้วก็แบบไอ้เหี้ยเม็ดส้มอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเฟี้ยวจัดๆอ่ะ นะ ทุกคนว่าไหม ไปบอกใจร้าวนะถ้าใจร้าวจะเอาแบทแมนเม็ดส้มอ่ะตั้งชื่อใหม่ไอ้แบทแมนโนหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้เขาต้องฮิตแบบแบทวัยรุ่น ก็อตแฮม
แค่ชื่อกับปั่นเลย
เออชื่อแม่งอย่างฮาเลย รุ่นคีรุ่นเลดสปิริตดากอนนะครับ รอดัก stream นั่นไงกูว่าแล้ว แม่งเอาเบลดัมมาฆ่ากูเลยจ่ายป้า เน้นนกไม่เน้นคองก็มาคนดูจังวันนี้ Keep an eye on the enemy sand golem อู้อู้อู้ตรงกลางอู้ อู้ อู้ ซาตาปีกทองคำหรือเปล่า
อ่า
โอ้ไม่ติดขีเลย วัยรุ่นตีไม่ติดขีเลยว่ะวัยรุ่นอะ วัยรุ่นก็อตแฮมอะ เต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  เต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 
A few moments later.
เต <laughs> เต้นดิสโก้ว่ะ เต้นดิสโก้ใส่กันว่ะไอ้เหี้ยกูนี่ไม่น่าเต้นกับมันเลยนะคือบอดัมเนี่ยชนะนะชนะลิงแบบ1,000,000%เลย เอาไหม
ได้สิ
โอ้เจ็บจังเลย ฉันเจ็บเหลือเกิน ป้าบ ไอ้นี่กระดักสตรีแบบไม่พัก เดี๋ยวนะซาต้าฝั่งนู้นซาต้าไม่มีตังค์แล้วอ่ะ ซาต้าปีกทองคำ
เฮ้ย
เอาซาต้าก่อนแล้วกัน
ไม่เห็นแบทแมน
จะได้หยุด ถอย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 
เฮ้ยแบทแมนไล่กูเฮ้ย เฮ้ยแค้นอะไรกูปะเนี่ย
อะไรเนี่ยวัยรุ่นมึงโดนวัยรุ่นก็อตแฮมเหรอ มึงโดนวัยรุ่นก็อตแฮมเหรอวะ เชี่ย กูแก้แค้นให้มึงเอง วงเล็บ late game นะต้นเกมกูวิ่งหนีก่อนไม่ไหว
เฮ้ยไม่รู้
ต้นเกมไม่ไหว <coughs> ซาต้าระวัง ระวังตัวไว้เยอะซาต้า เวลาเราเล่นเราจะเล่นเจาะครับ ตัวไหนมันทำต้นเกมได้เยอะฆ่ามันก่อนนะ ถอดเลือดมันเยอะๆเข้าไว้ <coughs> วัยรุ่นก็อตแฮมเอาเรื่องอีกแล้ว4วิกูเล่นได้ว่ะ3 2 1วัยรุ่นก็อตแฮมวัยรุ่นก็อตแฮม นายสึนายสึ ถ้ามึงเอาโตโร่มามึงต้องจัดแล้ว
ไม่มีท่าเต้นว่ะ
บีบอยในตำนาน
お前はもう死んでいる。何？
รุ่นก็อตแฮม โอ้ ใจเย็นพี่ ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นครับลูกพี่ ซานต้าจะบินครับลูกพี่ สวยครับลูกพี่
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องจังเลยอะวัยรุ่นก็อตแฮม วัยรุ่นก็อตแฮมเจอวัยรุ่นวัดหนังเปล่า
ผมอยากเล่นกับพี่ครับ
แต่แดด <laughs> ไปดีวะ พอละเดี๋ยวบอดัมหัวร้อนว่ะพอละ มันน่าจะอุ่นๆแล้วแหละตอนเนี้ย ป๊าบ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 เฮ้ย เลิกปั่นกูทีไม่ไหวแล้วขี้เกียจขี้เกียจ <coughs> บอดัมอยู่เป็นวัยรุ่นประเทศอะไร เขาดั้ม <laughs> เขาดั้มวัยรุ่นประเทศอะไร เดี๋ยวนี้ต้องมีประเทศเป็นของตัวเองนะ กำลังฮิตเลยอะ ชึบ ชียาร์ด อยู่ส่วนไหนของโลกวะ เฮ้ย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 โอ้โห
ผู้ยังรอดมาได้เนี่ย
ขอบคุณครับทุกคนไปแล้ว ขอบคุณมากครับทุกคน โอ้ยแตกห้าทีมนู้น ทีมเรามันช่างสุดยอดจริง ปับ ห้อยพระดีก็อย่างนี้แหละเพื่อน ถึงหมอจะช่วยชีวิตไว้แต่เราก็จะบอกว่าห้อยพระดี
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
เอาความจริงมาพูด
เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นก็อตแฮมต้องการตัวกูอ่ะ เชี่ย
มันจะไม่มีโล
เอื้อ วับทันวับทัน วาร์ปทันใครบอกตายมั่ว ใครตาย มั่วละ มั่วไม่มี บาดัมแม่ง ไม่มีมูลความจริงเลยว่ะเป็นคนชอบโกหกกันเนี่ย ไม่โอเคเลยบาดัม
ไม่รู้
double kill เฮ้ยทำไม carry เราเดือดจังวะ เช็ดเคใครวะเนี่ย
ต้นเกมเขาไม่ยอมยิงให้กูกูแตก
<laughs>
ไม่เหลือทีเดียวอ่ะเหี้ย
เขาออมมือไงเขาออมมือไง อุ้ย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 จำอุ้ยอุ้ยจำอุ้ยอุ้ยจำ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 อุ้ย ไปดีกว่า แวบ <coughs> เฮ้ย ใครมัน shutdown carry กูวะ เดือดขนาดนั้นเลยเหรอวะถึงขนาด shutdown carry กูได้เนี่ย เอารู้ตัวอีกทีหมดทีมอีกแล้ววัยรุ่นก็อตแฮมกู <laughs> โอ้ย โอ้ my gosh โอ้ my โอ้เอื้อ เอื้อ วัยรุ่นวัดหนังแตกเอ้ยเอาเน็ตแหลกเน็ตแหลก เน็ตแหลกเน็ตแหลก เน็ต อย่างแหลกอาจแตก เน็ตอย่างแหลกอาจแตก <laughs> เน็ตแหลกเฉยๆหรอกโถเอ้ย ใช่ทุกคน คนดูเป็นพยานให้ผมได้ว่าแบบ ผมแบบเน็ตไม่ค่อยดี อืมอืม อืม เน็ตมาละ เน็ตมาละ <laughs> บั่นจัดค่าได้บอกเน็ตมาตายบอกเน็ตแหลกตายบอกเน็ตแหลก เทลเธอจะแหลมเกินละ แหลมเกินละ อยากดวลกับวัยรุ่น ก็อตแฮมว่ะ
ไปไหนแล้ววะแบทแมนอะ
ลงไปแล้วไม่รู้หาไม่เจอ โหยไอ้บอดัมมันคือวัยรุ่นชัยนาทนี่หว่า แล้วมันบอกยีฮาร์ปยีฮาร์ปอะไรวะเมื่อกี้ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ